พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือเป็นนักปกครองโดยกำเนิด หูตาเป็นสับปะรด เกิดมามีบารมี มีบุญเก่าเยอะ จึงมีคนเกรงใจให้ความเคารพนับถือมาก เป็นคนที่มีความสง่างามในตนเองสูง หากต้องทำงานในระดับล่าง ส่วนมากมักจะอยู่ไม่ทน จะต้องหาทางแสดงออกในลักษณะเด่นดังเฉพาะตัว หรือแสดงความเป็นเอกเทศให้ปรากฏชัดให้ได้ หลายคนที่เกิดในวันอาทิตย์ มักจะชอบให้พรรคพวกสรรเสริญ ส่วนใหญ่สามารถสร้างฐานอำนาจได้กว้างขวาง สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักได้มาก พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันจันทร์ คนวันจันทร์คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักสำหรับผู้ที่ได้พบเจอ ถ้าดาวจันทร์ในดวงดาวไม่เสียหาย มักจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีคนรักใคร่เมตตา คนรอบข้างคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ส่วนมากคนที่เกิดวันนี้มักจะมีชาติตระกูลดี หรือแม้เกิดในชาติตระกูลธรรมดา แต่ก็จะมีพลังความสามารถที่จะนำพาตนเองขึ้นไปสู่ระดับบนได้ การทำภารกิจการงานอะไรส่วนใหญ่จะได้เป็นคีย์แมนคนสำคัญ ไม่ค่อยได้พบกับความผิดหวังในด้านการงานการประกอบอาชีพเลย พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคาร พรสวรรค์ของคนวันนี้คือเป็นยอดนักสู้ ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็จะสู้ไม่ถอย หวังอะไรแล้วต้องพยายามทำให้อย่างถึงที่สุด แม้นทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็พร้อมที่จะสู้ใหม่ โดยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หากไม่เผลอทำอะไรที่บุ่มบ่ามมุทะลุจนเกินไป รับรองได้ว่ามีอนาคตแน่นอน คนเกิดวันนี้ไม่ยอมที่จะตกต่ำน้อยหน้าคนอื่นแต่อย่างใด เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง มีความคิดริเริ่ม ชอบทำอะไรรวดเร็ว มีความคล่องตัว หลายคนทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพไปพร้อมๆกัน พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธ พรสวรรค์ของคนวันนี้ คือเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเด่น เข้ากับคนง่าย ปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ส่วนมากไม่ว่าจะไปอยู่ในที่ไหนสังคมไหน ก็จะเอาตัวรอดได้เสมอ การทำงานใดๆมักจะสนใจในรายละเอียด เป็นผู้ที่เก็บเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆรอบตัวนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ดีมาก หากคนที่เกิดวันพุธเดินไปกับคนวันอื่นแล้ว เจอคนที่มีลักษณะที่โดดเด่นเดินสวนมา คนวันอื่นอาจจะไม่ค่อยสนใจ แต่คนวันพุธจะสนใจ อยากเข้าหาและอยากเรียนรู้คนเหล่านั้น อย่างไรก็ดี ความมีมนุษยสัมพันธ์ดีนั้น อาจเป็นได้ทั้งคุณและโทษของคนวันพุธ เพราะอีกฝ่ายอาจจะแปลเจตนาของคนที่เดินเข้าหาผิดไป อันนี้คนวันพุธก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะมีสมองดีเลิศ ความจำแม่นยำ สติปัญญาดี วิสัยทัศน์กว้างไกล มักใช้สมองในการขบคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจในทุกเรื่อง รวมถึงในเรื่องของความรัก แต่เมื่อเลือกแล้วก็จะรักมั่นคงไม่โลเล เป็นลักษณะของคนที่มีเหตุมีผล ส่วนมากจะเป็นคนที่มีความรู้ดี แม้แต่เรื่องที่ไม่มีใครสอน ก็มักจะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอยู่ทุกอย่าง คนวันนี้มักจะสามารถนำวิชาความรู้ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมา นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มาก นำความรู้ไปต่อยอดสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันศุกร์ พรสวรรค์ของคนวันนี้ คือมีความโดดเด่นทางด้านอารมณ์และจินตนาการ มักชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ รักศิลปะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่รักสวยรักงาม ไม่ปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรม เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการดูแลตัวเอง ทั้งทางด้านชีวิตและการงาน หากได้ทำงานที่ตนเองรักแล้ว ก็จะอยู่ทนอยู่นาน โดยเฉพาะงานทางด้านการแสดง งานทางด้านศิลปะ งานออกแบบ งานที่ต้องแต่งกายสวยงามไปพบปะผู้คน คนวันศุกร์ก็จะชอบมาก ทั้งนี้เรื่องอารมณ์อาจจะเป็นข้อเสียได้เช่นกัน เพราะบางครั้งในการตัดสินใจของคนวันนี้ ก็จะเลือกใช้อารมณ์นำเหตุผลอยู่เสมอเช่นกัน พรสวรรค์ของคนที่เกิดวันเสาร์ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือ เป็นคนที่มีความอดทน สู้และลุยอย่างเต็มกำลังในทุกสถานการณ์ จิตใจเด็ดเดี่ยว ไม่ย่อท้อ หากยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ หนักเอาเบาสู้ในทุกเรื่อง ทำงานเก่ง รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตน ไม่เอาเปรียบใคร คนที่เกิดในวันนี้มักจะมีดวงชะตาที่แข็ง แม้นช่วงใดมีดวงเสีย ต้องตกทุกข์หรือพบอุปสรรคหนักหนา ก็จะสามารถอดทนฝ่าฟันจนกลับมายืนหยัดได้เสมอ แม้แต่ใครที่คิดร้ายกับคนวันนี้ สุดท้ายก็มักจะต้องยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุด